ฟิตเนสหวานเจี๊ยบ นายใบเฟิร์นชวนกันออกกำลังกายแซวแฟนน่ารักออกแรงหน่อยแฟนคลับสุดฟิน แห่เมนออกกำลังกายยังไงให้หวานขนาดนี้ทำเอาแฟนๆชาวโสดอิจฉาตาร้อนกันใหญ่เมื่อคู่รักอย่างนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก ตั้งแต่เปิดตัวคบกันและเรียกแฟนเต็มปากแล้วก็สาดความหวานให้แฟนคลับได้ฟินกันเรื่อยๆ ล่าสุดชวนกันไปออกกำลังกายซึ่งนายก็ได้โพสต์คลิปโมเมนต์สุดหวานขณะออกกำลังกายกับใบเฟิร์น และยังเขียนแซวแฟนสาวด้วยว่าออกแรงหน่อยแอดใบเฟิร์นบ้า เรียกว่าเป็นการออกกำลังกายยังไงให้ดูหวานกันขนาดนี้ทำเอานางเอกในจออย่างแต้วณฐพร ที่มาร่วมออกกำลังกายด้วยถึงกับเขียนโพสแซวว่าเหมือนอะไรเอ่ย เอ เหมือนแพรบี เหมือนเป็นส่วนเกินไม่ให้แฟนแฟนฟินยังไงไหวเข้ามาคอมเมนต์แซวกันใหญ่โอ้ยคู่นี้น่ารักมากพาแฟนไปบ่อยๆ สิคะจะได้มีแรงเป็นทั้งเทรนเนอร์ส่วนตัวเป็นทั้งหวานใจฟิตเนสหวานเจี๊ยบเลย ออกกำลังกายยังไงให้หวานขนาดนี้อิจฉาเขานะคะเขาชวนกันออกกำลังกาย เขาไปออกกำลังกายหรือไปเติมความหวานครับมดขึ้นฟิตเนสแล้วหวานเกินไปแล้ว โลกนี้ทำไมมันสีชมพูแบบนี้ฟิตเนสสีชมพูมาดูคนรักกัน หุยอยากมีหวานใจพากันเข้ายิมแบบนี้บ้างเป็นต้น